ทุกคนยังจำคดีแอมไซยาไนด์ได้อยู่ใช่ไหมครับ นั่นเป็นคดีฆาตกรรมด้วยยาพิษไซยาไนด์ที่สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศไทย เป็นอีกครั้งที่ทำให้คนไทยและคนทั้งโลกได้รู้จักกับความร้ายแรงและอันตรายของยาพิษไซยาไนด์นี้ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีอีกหนึ่งคดี ที่คนร้ายใช้ยาพิษไซยาไนด์ฆาตกรรมผู้คนมากกว่า 20 ราย และเหยื่อเหล่านั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ท่ามกลางความสงบสุขในชนบทของอินเดีย ชาวบ้านต่างใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม้จะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ขาดแคลน มีกินมีใช้ มีงานทำ มีที่พักนอน เด็กๆมีที่เรียนหนังสือ และมีคุณครูใจดีเป็นที่รักของเด็กๆในชุมชน แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้หน้ากากคุณครูที่ยิ้มแย้มนั้น จะมีหน้าของฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าชีวิตสาวบริสุทธิ์ไปมากกว่า 20 คนซ่อนเอาไว้ อะไรทำให้เขาต้องโหดร้ายแบบนี้ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในรัฐการนาตกะ ทางตอนใต้ของอินเดีย มีชายคนหนึ่งนามว่าโมฮันกูมาวิเวกานันท์เขาเป็นที่รู้จักในฐานะครูผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตา และเป็นที่รักของลูกศิษย์และคนในชุมชน ชีวิตของเขาดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เขาแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่น และอุทิศตนให้กับอาชีพครู ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ของครูผู้ใจดีนี้ จะมีความมืดมิดบางอย่างซ่อนอยู่ และมันกำลังจะปะทุขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของโมฮัน เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาเผชิญกับความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตส่วนตัว มีคนว่ากันว่าเขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งหักอกอย่างไม่ใยดี นั่นทำให้เขาเกิดความเครียดแค้นกับผู้หญิงทั้งโลก บวกเข้ากับความล้มเหลวทางการเงิน หนี้สินรุมเร้า ครอบครัวเริ่มไม่มีความสุข สิ่งเหล่านี้กัดกินจิตใจของเขาอย่างช้าๆ จากคุณครูแสนสุภาพ เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ความเครียดและความสิ้นหวัง ผลักดันให้เขาหันไปพึ่งพาวิธีการที่ไม่ถูกต้อง เพื่อหาทางออกให้กับปัญหาของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขา ด้วยความมืดบอด โมฮันเริ่มวางแผนการอันชั่วร้าย เขารู้จักกับยาพิษไซยาไนด์และใช้มันเพื่อหาเงิน โดยการหลอกลวงผู้หญิงที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบาง ผู้หญิงที่กำลังมองหาคู่ครอง หรือกำลังเผชิญปัญหาในชีวิต พวกเธออาจเป็นคนโสดที่ต้องการสร้างครอบครัว แต่กำลังเงินไม่พอที่จะแต่งงาน เพราะในบางสังคมของอินเดีย ครอบครัวของหญิงสาวจะต้องเป็นฝ่ายสู่ขอผู้ชาย เมื่อไม่มีเงิน เธอก็ไม่สามารถแต่งงานได้ โมฮันใช้ประโยชน์จากความหวังและความเปราะบางของพวกเธอ เสนอตัวเข้ามาเป็นความหวังครั้งใหม่ หลอกล่อให้ไว้วางใจ ก่อนจะปลิดชีพพวกเธออย่างไร้ความปราณี เพียงเพื่อชิงทรัพย์สินและเครื่องประดับเล็กน้อย ที่พวกเธอมีติดตัวไปเท่านั้น จากคดีฆาตกรรมแรก โมฮันกุมา ครูผู้เคยให้ความรู้และแสงสว่าง ก็ได้แปรเปลี่ยนไป กลายเป็นไซยาไนด์โมฮัน ฆาตกรต่อเนื่องที่ไร้หัวใจ ก่อคดีสะเทือนขวัญครั้งแล้วครั้งเล่า ฆ่าชีวิตเหยื่อผู้บริสุทธิ์นับ10ราย การเสียชีวิตอย่างปริศนาของหญิงสาวหลายราย กินเวลาร่วม 6 ปี ตั้งแต่ศพแรกในราวๆปี 2003 จนถึงศพสุดท้ายในปี 2009 แรกๆที่มีการพบศพ โดยพื้นฐานสังคมของอินเดียในเวลานั้นมองว่าเป็นเพียงเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวของหญิงสาวตามปกติ แต่เมื่อจำนวนเหยื่อเพิ่มขึ้น ความผิดปกติก็เริ่มปรากฏชัด เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสังเกตเห็นความเชื่อมโยงในพฤติกรรม และรูปแบบการก่อเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหายไปของเครื่องประดับ และทรัพย์สินของเหยื่อ ทีมสืบสวนทำงานอย่างหนักจนทำให้พวกเขาได้พบว่ามีชายคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับเหยื่อทุกคน ก่อนที่พวกเธอจะเสียชีวิต ชายคนนั้นคือโมฮันกูมา ในที่สุดวันแห่งการชดใช้ก็มาถึง ในเดือนตุลาคมปี 2009 โมฮันกูมาก็ถูกจับกุมในรัฐกรณาตกะ ที่เป็นพื้นที่หลักในการก่อเหตุ แม้ในตอนแรกเขาจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เมื่อเผชิญกับหลักฐานที่แน่นหนา และแรงกดดันจากการสอบสวน เขาก็เริ่มจำนน โมฮันยอมรับว่าได้ใช้ยาไซยาไนด์ในการก่อเหตุฆาตกรรมเหยื่ออย่างน้อย 20 ราย รายละเอียดอันน่าสะพรึงกลัวที่เขาเล่าออกมา ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและสังคม ต่างตกตะลึงกับความโหดเหี้ยม ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าของคุณครูผู้เคยใจดี โมฮันเล่าว่าเมื่อเขาเลือกเหยื่อได้แล้ว เขาจะเริ่มตีสนิทและพูดจาหวานล้อมทุกอย่าง เพื่อให้เธอหลงเชื่อ ก่อนที่เขาจะหาโอกาสเข้าใกล้ชิดเหยื่อ และลงมือข่มขืน ก่อนจะฆ่าเธอในวันรุ่งขึ้น โดยการให้ยาเม็ดผสมไซยาไนด์แก่เธอ และหลอกให้เธอเชื่อว่าเป็นยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน โมฮันทำแบบนี้กับเหยื่อทุกรายของเขา ตั้งแต่ศพแรกไปจนถึงศพสุดท้าย รวมแล้วมีเหยื่อที่หลงเชื่อโมฮันมากถึง 20 ราย ก่อนที่เขาจะถูกจับกุมตัว การพิจารณาคดีของไซยาไนด์โมฮันดำเนินไปอย่างยาวนานและซับซ้อน แต่ละคดีถูกแยกฟ้องต่างหาก ทำให้กระบวนการยุติธรรมใช้เวลาหลายปี ตามจำนวนเหยื่อที่มีมากถึง 20 ราย แต่ในที่สุดผู้พิพากษาได้ตัดสินลงโทษโมฮันด้วยการสั่งจำคุกตลอดชีวิตและปรับ 25,000 รูปีในข้อหาฆาตกรรมตามมาตรา 302 ของประมวลกฎหมายอาญาของอินเดีย จำคุก 10 ปีและปรับ 5,000 รูปีในข้อหาลักพาตัว จำคุก 10 ปีและปรับ 5,000 รูปีในข้อหาให้ยาพิษแก่ผู้อื่น จำคุก 7 ปีและปรับ 5,000 รูปีในข้อหาข่มขืน จำคุก 5 ปีและปรับ 5,000 รูปีในข้อหาขโมยเครื่องประดับ จำคุกและปรับฐานฉ้อโกงและทำลายหลักฐาน ศาลได้ตัดสินลงโทษเขาในหลายคดี โดยมีคำตัดสินประหารชีวิตในหลายๆคดี ต่างกรรมต่างวาระ แต่ก็มีบางคดีที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต นับเป็นบทสรุปของอาชญากรต่อเนื่อง ที่สร้างความหวาดผวาไปทั่วประเทศอินเดีย ชีวิตของโมฮันกุมา จากครูผู้เป็นที่รัก สู่ฆาตกรต่อเนื่อง และจุดจบที่ต้องชดใช้กรรม เป็นบทเรียนอันขมขื่นที่แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของจิตใจมนุษย์ เรื่องราวของเขาเตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของความตระหนักรู้ และระมัดระวังภัยในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทำความเข้าใจและให้ความสำคัญกับสัญญาณเตือนภัยต่างๆ ที่อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรม เพื่อไม่ให้มีใครต้องหลงทางไปในความมืดมิด เช่นเดียวกับไซยาไนด์โมฮันอีกต่อไป